ก็ เฮ้ยไหม้ตรงไหนมั่งวะเนี่ย มีไหม้ตรงนี้ครับ มันไปเซฟตรงไหนวะเนี่ย มีไหม้อะครับ อัปเกรดอีกไหมอะ แต่ตรงนี้มันก็ work แล้วนะ เรายังไม่ได้ทำไอ้นี่ทว่างั้นอะนะ เฮ้ยขาด หินเล็กๆไปไหนหมดวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเติมก่อน เดี๋ยวพวกตี ขึ้นมาแล้วยุ่งเลย โอเคครับ คาบน้ำมันไว้ก่อน11บ่อ ใส่ไปลอด ดูมันไหม้ ผมก็ลืมอัพไว้ครับ อัพให้มันเป็นซีเมนต์ถ้าเป็นซีเมนต์มันจะไม่ไหม้ เป็นซีเมนต์มึงจะไม่ไหม้นะเนี่ย แต่เราต้องอัพไปให้มันเป็นซีเมนต์ ไม่งั้นไหม้แน่ <laughs> ไหม้ใหญ่เลยมันขึ้นมาอีกเปล่า ผมว่าพวกหินเล็กๆหมดนี่ไงใช่ป่ะ เศษ เนี่ย ใช่ได้ละ ได้ครับ21นัดไหวนะ แต่ต้องรอก่อน ปัญหาคือเราต้องรอมันก่อน แต่เราจะสร้างตรงข้างบนเนี่ยเพิ่มนะครับ โอ้โห ไม่ ตายเละเทะเลยพวกเอง แต่น้ำมันต้องเอาไว้กับเราเผื่อเติมเพราะมันต้องเติมด้วยตอนนี้น้ำมันช่วยชีวิต เพราะอย่างอื่นยังไม่มีช่วยครับ เดี๋ยวผมเอาอะไรไว้ในนี้ก่อน อะไรออกมา เนื้อออกมา ต้องอัพเนื้อมากิน กระสุนปืนเด็กระสุนปืนได้ครับ เลข7 30 กว่านัด เล่นสมัยเลยอ่ะ แต่ต้องทำบันได สแตร์แล้ว ไม่ใหญ่แล้ว อัปเกรดดิ อัปเกรดให้มันเป็นปูนก่อนอ้าวบัก ขาดที่เม็ด แล้วมันจะไหม้อีกแล้ว เดี๋ยวไหม้อีก เดี๋ยวไม่ทันละเอ้าขาดอะไรวะ ขาดตะปู1 ที่เม็ดสโตน2 ที่เม็ดสโตน2เร็ว นี่ไงที่เม็ดสโตนใช่ไหมเนี่ย พอ เดี๋ยวมันไหม้ไม่ใช่เลยหรอ มึงตายทีนะ เดี๋ยวแปลงไอ้นี่ให้ หมดก่อน แปลงให้เป็นน้ำมันให้หมดก่อน ไม่ห่วงแล้วครับทีนี้ ทำเครื่องจักรเพิ่มอีก1อัน ขาดเกียร์2 2 2 1อันโอเคครับ มีตะปูอยู่ข้างบนด้วยนั่นน่ะ เก็บมา ทำแรงก่อน ไว้คุ้มครองเราเองครับข้างบน ไม่ใช้ไฟนะขาดอะไรวะเดี๋ยวนะ ปุ๊บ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  ขาดเชือก6เส้น เชือก6เส้นแล้ว ฟูนไว้ อะไรที่ไม่เกี่ยวออกไปดีวะ เดี๋ยวเติมก่อน เติมไว้ก่อนครับเอาให้มันมีไว้ก่อน สู้กับเวลา น้ำมันกูเยอะอยู่ เชือก6เส้นแล้ว เชือกต้องเอาผ้าทำนะ เชือก6เส้น โอเค แข่งกับเวลาครับแรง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  มาได้แล้ว ต้องหันไปทางนู้นมุมเดียว ให้มันคุ้มครองครับ โอเค มันขึ้นทางเดียวนี่แหละ อุ้ยยิงโดนหัวกู เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ด้วย จะทำไฟไว้ฝั่งนี้ด้วย ไฟไม่สว่าง ไฟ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  ขาดอะไรวะ ครบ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  จะได้สว่าง เรียบร้อยครับ ทีนี้ผมทำไมจะทุบไอ้นี่ได้เนี่ย แต่มันก็ไว้อย่างนี้มันก็ป้องกัน อาหารเหรอ อะไรทำอาหารวะ จะทำอาหารก่อนครับ ทำอาหารก่อน ไข่หนึ่งลูก แบบนี้ได้ปะ ได้อยู่จะขาดของครับ สรุปแล้วทำได้แค่ไข่ เนื้อ2ชิ้น ของไม่ครบ เห็ด พวกเห็ดเนี่ยทำได้แต่ต้องมีของครบ เห็ดแดง ทีนี้ถ้าทำไอ้เดี๋ยวนะผมดูก่อนมันเหลือเยอะไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไปล่อมันดีกว่า ถ้าลงไปล่อมันต้องเอาของออกจากตัวก่อน งั้นวุ่นวายครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรมั่ง ผมกดคลิกเซฟก่อน99ต้องรอให้ไม่หมด ถ้าลงไปล่อมันนะ น้ำมันน่าจะหมดแล้วแหละ หมดยังวะ27 3 4เดี๋ยวต้องรอจังหวะไฟไม่ฉีดอะ ไป มาแล้วครับ มาแล้ว มาเยอะเลย มาเยอะว่ะ เยอะ ตีนบานเลย ตีนเพียบ โดนตบ ไอ้กระสุนหมดยังไงวะ เออรู้แล้ว ทางหลบเราคือทางรอด ไฟหมดยังวะ ไฟน่าจะหมดครับอุ้ยไฟไม่หมด อันตรายถ้าไฟไม่หมด มันไม่ได้เลือกนะว่าผีว่าคนมันลวกหมดอะไฟ ใช้ปืนยิงหน่อยไหม ปืนดีกว่าเรียกเก็บ หมดยัง หมดแล้ว เส้นยาแดงผ่าแปดเลยกู มันให้ repair ไหม ไม่มีหินไปหาหินมา repair หินหาไม้มา repair ครับ อะไรก็เอามาก่อน หินกับไม้ไม้กับหิน หินก่อน เลข5กดคลิก save ก่อนครับ รอดตายมันควายปิด อะไรก็เอาอ่ะชั่วโมงนะ ลงมาแล้วเนี่ย เห็นป่ะ ดีนะเราตัดสินใจลงมาไฟก็ต้องรอจังหวะมันเหลือน้อย ไฟมันฉีดเราได้ เลข4ขวาน เลข1คือดาบ เสียงผีอยู่ข้างใน อะไรก็เอาครับชั่วโมงนี้ เฮ้ย ล้นเหรอ ล้นครับเดี๋ยวเอาอะไรลงดินปืน ดินปืนเรายังไม่ค่อยได้ผลิตครับมันต้องใช้พวก แร่หลายอย่างกว่าจะผลิตได้ เราต้องเอาแร่ไปทำฐานอยู่ เฮ้ย ทำไมมันเริ่มหาง่ายขึ้นเหรอแร่พวกนี้ เป็นเพราะเราอัปเกรดไอ้ research แน่เลย การอัปเกรดว่าที่ตัว research ทำให้แร่หาง่ายขึ้น บางทีเราจะไม่ให้เห็นบ่อยนะแร่พวกนี้ เห็นไหม ก้อนมะรึงทึงเลย ก้อนใหญ่ เห็นไหมเนี่ยสองก้อนเลยเนี่ย เดี๋ยวขากลับค่อยตีเอาหนัก เอาไม้เล็กก่อน มืดนะครับ มันยังกลางคืนอยู่ใช่ปะ ฟูนแล้วอ่ะ แบบฟูนแล้วเลขสี่ เลขสี่ตัดไม้เลย เสียงมาว่ะ ถอยหนีมาใช่ป่ะ หรือคุณระแวงไปเอง ระแวงไปเองครับ ฟูนแล้ว ขุดแรกเลขห้า ขุดแรกแล้วกลับเลย เต็มกลับเอาง่ายๆมันฟูนอะไรมั่งก็กลับ มันเริ่มง่ายขึ้นแล้วครับเพราะว่าเรามีทรัพยากรที่จะป้องกันฐานแล้วก็ ของก็จะเริ่มทรัพยากรก็จะเริ่มเรื่อยๆหนึ่งเรามาหาสองผีส่งไปให้ที่ค่าย ฟูนแล้วครับ ฟูนแล้วไป บวก10แล้วอ่ะ ถ้าเราขุดไว้มันจะหายไหม ไม่แน่ครับขุดไว้ฮะ หายไม่หายเดี๋ยวก็รู้ มีเสียงวิ่งมาว่ะข้างหลังใช่ป่ะไป ข้างหลังเลยครับตีนมาเดี๋ยว ข้างหลัง ไล่หลังเรามาติดๆนะไม่หันครับเสียเวลา ใช่ป่ะ ตีนจริงๆด้วยครับตีนมา มาเลย มาป่ะมาดิ ไฟเราเหลือ เรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นไปดูของก่อน เราออกก่อนไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ คลิก save ครับ เดี๋ยว ทำแหลนไว้ก่อน ไม่ใช่เด็ก คราฟไว้ก่อนคราฟของไง บอกว่าให้เทค คราฟหัวธนูก่อน หัวธนู ไปใส่ไว้ก่อน ไป ทีนี้ก็ทำอะไรต่อ เครื่องจักรทำเพิ่มได้ปะ เครื่องจักรอีกตัวเรามี2ตัวแล้วไหม ถ้าทำเครื่องจักรอีกขาดเกียร์ขาด rubber ring ขาด rubber ring ตัวเดียว rubber ring เครื่องจักร ปืนกูมีหลายกระบอกไหมเนี่ย เครื่องจักรใช่ไหมครบไหม ครบไปทีนี้ ได้ของแล้ว พวกหนังเอาไว้ก่อน เฮ้ยหนังเราต้องเอามาทำนี่หว่าเดี๋ยวนะ ต้องเอาหนังมาทำก่อนครับ ธนูไม่เอา ไขมันไม่เอา หนังทำหนังก่อนระวังนะ บางทีมันซ่อนๆอยู่แถวนี้แหละเราเก็บของมั่วครับ ทำหนังดิ กี่ชิ้น6ชิ้นเลย6ชิ้นเอาอะไรออกดีอะ เสื้อ โอเคครับไป ได้แล้วแหละ เดี๋ยวคงจะตัด part ก่อนนะครับเพราะว่าปราบผีไปชุดหนึ่งละ สวัสดีครับเดี๋ยวมาลุยกันต่ออาจจะตั้งฐานเป็นรูปตัวยูสู้กับมัน หลอกมันขึ้นมันลงแล้วก็วิ่งวนให้ไฟฉีด แล้วก็สอนยิงคู่น่าจะได้ มั้ง นะ เดี๋ยวเดิน survey ให้ดูก่อนก็ได้ ตั้งสอนตรงนี้ชุดหนึ่ง ให้มันยิงประสาน ตีตรงนี้ออก คิดว่านะ part หน้าก็แล้วกัน สวัสดีครับ